สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Jwn เจาะข่าวเด่น ข่าวล่าสุด เอาแล้วงานนี้โดนทั้งยวง อวสานปารีณา สะเทือนพลังประชารัฐ ราชบุรีแตกสองก๊ก จบชีวิตทางการเมืองแล้วปารีณาสะเทือนพลังประชารัฐ จากผู้พิทักษ์ลุงตู่ลุงป้อม บอบช้ำไปทั้งตระกูล เลือกตั้งซ่อมราชบุรี ลุงป้อมก็เหนื่อย ค่ายพลังประชารัฐเมืองโอ่งแตกสองก๊ก ไม่ได้ไปต่อแล้วปารีณาจบชีวิตทางการเมือง ทวีไกรคุปต์ จอมยุทธโพธาราม จะส่งลูกชายลงสนามรักษาฐานเสียงหรือไม่ เผชิญวิบากกรรมปารีณา ผู้พิทักษ์ลุงตู่ลุงป้อม ยอมเจ็บทั้งในและนอกสภาสุดท้าย บอบช้ำไปทั้งตระกูลไกรคุปต์ เลือกตั้งซ่อมราชบุรีแทนปารีณาลุงป้อมก็เหนื่อย เพราะพลังประชารัฐเมืองโอ่งแต่เป็นสองก๊ก ตระกูลไกรคุปต์ แยกทางตระกูลนิติกาญจนา ปารีณาไกรคุปต์ สสราชบุรีสมัยที่ 4 ย้ายมาสังกัดพลังประชารัฐ แสดงบทบาท องครักษ์พิทักษ์พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และเป็นหลานสาวที่น่ารักของพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรี จนกลายเป็นสายล่อฟ้าทำให้มีทั้งคนรักคนชังมากมายทั่วประเทศ เมื่อวันที่ 7 เมษายน ที่ศาลฎีกา นัดฟังคำพิพากษาคดี คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช. ยื่นคำร้องต่อศาลฎีกา ฟันปารีณาไกรคุปต์ฝ่าฝืนมาตรฐานจริยธรรมอย่างร้ายแรง บุกรุกที่ป่าทำฟาร์มไก่ในจังหวัดราชบุรี หลังถูกศาลฎีกา สั่งให้หยุดพักการปฏิบัติหน้าที่การเป็นสสมาตั้งแต่ 25 มีนาคม ปี 64 อันเนื่องมาจากการถูกร้องเรียนให้ตรวจสอบกรณีครอบครอง และทำประโยชน์ในที่ดินของรัฐโดยมิชอบ ในพื้นที่ตำบลรางบัว อำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรี จำนวน 711 ไร่ ต่อมาปปช.ชี้มูลความผิดฐานฝ่าฝืนไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานจริยธรรม ร้ายแรง ที่มีการชี้มูลความผิดไปใน2ข้อหา คือเป็นสสกระทำการอันเป็นการขัดกันระหว่างประโยชน์ส่วนตนกับประโยชน์ส่วนรวม ไม่ว่าโดยทางตรงหรือทางอ้อม หรือที่เรียกว่ามีผลประโยชน์ทับซ้อน และเป็นสสกระทำการใด ที่ก่อให้เกิดความเสื่อมเสียต่อเกียรติศักดิ์ของการดำรงตำแหน่งตามมาตรฐานทางจริยธรรมของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองและให้เสนอเรื่องต่อศาลฎีกาเพื่อวินิจฉัยศาลฎีกาพิพากษาว่าปารีณามีความผิดตามที่ถูกกล่าวหาให้ผู้ต้องการพิพากษานั้นพ้นจากตำแหน่งนับแต่วันที่หยุดปฏิบัติหน้าที่และให้เพิกถอนสิทธิสมัครรับเลือกตั้งตลอดชีวิตคดีของปารีณาถือเป็นคดีแรกที่มีการอ่านคำตัดสินในคดีคำร้องปปช.และยื่นศาลฎีกาเอาผิดนักการเมืองทำผิดมาตรฐานจริยธรรมอย่างร้ายแรง ผลพวงจากคำพิพากษาคดีปารีณา ย่อมส่งผลให้มีการเลือกตั้งซ่อมสส.ราชบุรีเขต 3 แทนปารีณาและจะเลือกวันไหนก็ต้องรอฟังทางกกต.น่าสนใจว่าเมื่อปลายปี 2564 สีหเดชไกรคุปต์พี่ชายของเอปารีณาเพิ่งได้รับเลือกตั้งเป็นนายกอบต.บางตะโนดอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีซึ่งทวีไกรคุปต์จะให้ลูกชายคนโตลงสนามแทนน้องสาวหรือไม่ก็น่าติดตาม ที่มั่นจอมบึงโพธารามเลือกตั้งสมัยที่แล้วปารีณาลาออกจากพรรคชาติไทยพัฒนามาโหนกระแสลุงตู่เอาชนะคู่แข่งขาดลอยโดยพ่อทวีทุ่มหาเสียงช่วยลูกสาวอย่างเต็มที่เพื่อรักษาฐานเสียง ผลการเลือกตั้งซ่อมสสราชบุรีเขต 3 อำเภอจอมบึงและอำเภอโพธารามยกเว้นตำบลบ้านค้องตำบลบ้านสิงห์และตำบลดอนทรายปารีณานำโด่งม้วนเดียวจบได้ 46,409 คะแนนตามด้วยชัยทิพย์กมลพันทิพย์พรรคประชาธิปัตย์และวรชาติภูมิอุไร พรรคอนาคตใหม่ได้ 15,621 คะแนน เปรียบเทียบกับการเลือกตั้งปี 2554 ที่เขต 3 ราชบุรี ปารีณาได้ 32,702 คะแนน ชนะสายันจังพานิชพรรคเพื่อไทยได้ 31,531 คะแนน และปรีชยาขำเจริญ อดีตสสพรรคประชาธิปัตย์ได้ 30,663 คะแนน ปฏิเสธไม่ได้ว่าทวีไกรคุปต์อดีตสสราชบุรี 7 สมัย เป็นเสาหลักของตระกูลไกรคุปต์และเป็นผู้สร้างลูกสาวจากเวทีนางสาวไทยสู่เวทีสภาด้วยต้นทุนการเมืองซึ่งทวีสะสมมาตั้งแต่ครั้งที่เป็นสสสมัยแรกปี 2522 โดยไม่สังกัดพรรค ทวีเล่นการเมืองมานานกว่า 30 ปี เป็นสสราชบุรีมาหลายสมัยและสังกัดหลายพรรค ไล่มาตั้งแต่พรรคชาติไทย พรรคกิจสังคม พรรคความหวังใหม่ พรรคประชาธิปัตย์ พรรคไทยรักไทย พรรคชาติไทยพัฒนา และพรรคพลังประชารัฐ ในปี 2548 ทวีตัดสินใจ พาลูกสาวลงสนามเลือกตั้ง ปารีณาอาศัยการประกวดนางสาวไทย เป็นการแนะนำตัวให้คนรู้จัก บวกกลยุทธ์การหาเสียงของทวี เป็นตัวชี้ขาดที่ทำให้เธอเป็นสสสมัยแรก กลุ่มก๊วนเมืองโอ่ง พรรคพลังประชารัฐ มีสสราชบุรี 3 คน แต่ปารีณาแยกตัวขึ้นตรงบ้านป่ารอยต่อ ส่วนบุญยิ่งนิติกาญจนาสสเขต 2 กุลวลี นพอมรบดี สสเขต 1 สังกัดกลุ่มสามมิตร สถานการณ์การเมืองพ.ศ.นี้ที่เมืองราชบุรี แยกออกเป็น3ก๊กใหญ่ คือก๊กราชันมังกรนำโดยกำนันตุ้ย วิวัฒน์นิติกาญจนา นายกอบจ.ราชบุรี และเจ้าของอาณาจักรธุรกิจกาญจนากรุ๊ป ตำบลวังมะนาว อำเภอปากท่อ จังหวัดราชบุรี สมศักดิ์เทพสุทิน ชวนกำนันตุ้ยมาสร้างพรรคมัชฌิมาธิปไตย ก่อนจะย้ายไปภูมิใจไทย และมาจอดป้ายที่พลังประชารัฐ ช่วงที่ลงสมัครนายกอบจ.ราชบุรีกำนันตุ้ย เจรจาขอความร่วมมือกับทุกกลุ่ม ไม่ว่าจะเป็นสรอัตและอัครเดช วงศ์พิทักษ์โรจน์ สสราชบุรี ค่ายประชาธิปัตย์ รวมใจกันยึดอบจ.ราชบุรี ก๊กดำเนินสะดวกมีสรอัตกลิ่นประทุม สสบัญชีรายชื่อ พรรคภูมิใจไทย จับมือ บุญลือประเสริฐโสภา สสราชบุรี ยึดพื้นที่สายครองมาหลายสมัย นับว่าสมัยหน้าสรอัตพยายามดึงกุลวลี นพอมรบดี ลูกสาวมานิต นพอมรบดี อดีตสสราชบุรี ให้ย้ายมาสังกัดพรรคภูมิใจไทย ก๊กตลาดศรีเมือง ของนภินทร ศรีสรรพาง อดีตสวราชบุรีและอดีตสสบัญชีรายชื่อ พรรคเพื่อไทย เจ้าของตลาดศรีเมือง ตลาดกลางผักและผลไม้จังหวัดราชบุรี ช่วงเลือกตั้งปี 2562 คนราชบุรีรู้สึกแปลกๆ ที่เสี่ยนภินทร ย้ายมาสังกัดพรรคภูมิใจไทยและปัจจุบัน นภินทรเป็นกรรมการผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา พิพัฒน์รัชกิจประการรัฐมนตรีท่องเที่ยวและกีฬา ปารีณาไกรคุปต์เลือกอยู่กับค่ายเสี่ยนภินทร เพราะมีความสนิทสนมกันมาตั้งแต่สมัยสังกัดพรรคเพื่อไทย และอีกไม่นานก็คงจะรู้ว่าตระกูลไกรคุปต์จะส่งใครลงสมัครสสแทนเอปารีณา ขอขอบคุณข้อมูลเนื้อหาข่าวจากเว็บไซต์คมชัดลึก ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมสวัสดีค่ะ